สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ส่วนประกอบหรือองค์ประกอบในดอกลำโพงที่ให้ผลโดยตรงกับเรื่องของคุณลักษณะเสียง คงเป็นในส่วนของกรวยลำโพง ที่มีการนำวัสดุมาใช้ในการผลิตหลากหลายลักษณะ เราจะมาดูกันนะครับว่า วัสดุแต่ละชนิดให้ผลทางคุณลักษณะเสียงอย่างไรกันบ้าง กรวยกระดาษ หรือที่ผลิตขึ้นจากวัสดุจำพวกกระดาษ กรวยพวกนี้จะมีน้ำหนักเบา คงรูปได้ดี มีความเพี้ยนต่ำ และสลายคลื่นสั่นค้างได้ดี ให้คุณลักษณะเสียงในส่วนของเสียงมิดเบส ให้เสียงที่มีความเป็นกลาง เป็นธรรมชาติ ไร้การเติมแต่ง เสียงร้องมีชีวิตชีวา แยกแยะไดนามิกเสียงได้ดี กรวยโลหะ หรือผลิตขึ้นด้วยวัสดุจำพวกอลูมิเนียม กรวยจะมีความแข็งแรง ทนทานต่อทุกสภาวะอุณหภูมิและอากาศ ระบายความร้อนได้ดี น้ำหนักกรวยอาจมากขึ้นเล็กน้อย ทำให้มีความไวเสียงน้อยลง ให้คุณลักษณะเสียงในส่วนของเสียงมิดเบส ในแบบเสียงทุ้มกระชับ เก็บตัวได้ดี ไม่สั่นคลาง รับกำลังวัตต์ได้สูง กรวยเคฟล่า หรือที่ผลิตขึ้นด้วยวัสดุจำพวกเคฟล่า กรวยจะมีน้ำหนักเบามาก มีความแข็งแกร่ง คงรูปได้ดี และมีความยืดหยุ่นเล็กน้อย ผิวกรวยจะไม่เรียบ ทำให้สามารถสลายคลื่นสั่นค้างได้ดี ให้คุณลักษณะเสียงในส่วนของเสียงมิดเบส ค่อนไปทางกระชับ เก็บตัวเร็ว ปริมาณเสียงทุ้มฟังสบาย เสียงย่านกลางจะให้รายละเอียดได้ชัดเจน เสียงโปร่งสะอาด กรวยผิวไม้ หรือที่ผลิตขึ้นด้วยวัสดุจำพวกผิวไม้ธรรมชาติ กรวยค่อนข้างมีน้ำหนัก มีความคงรูปได้ดี ให้ผิวปะทะคลื่นคล้ายคลึงวัสดุจำพวกกระดาษ ผิวกรวยไม่เรียบ สามารถสลายคลื่นสั่นค้างได้ดี ให้คุณลักษณะเสียงในส่วนของมิดเบสที่เป็นธรรมชาติ มีน้ำหนัก มีแรงปะทะดี เสียงย่านกลางมีชีวิตชีวา โปร่งสะอาด มีความเป็นธรรมชาติ ต้องใช้กำลังขับค่อนข้างสูง ถ้าต้องการคุณภาพเสียงที่ดี กรวยวัสดุผสม หรือที่ผลิตขึ้นด้วยการผสมวัสดุหลายๆชนิดเข้าด้วยกัน เพื่อแก้ไขจุดด้อยต่างๆ เพื่อให้ได้ในเรื่องของน้ำหนัก และความคงรูป ตามที่ผู้ผลิตต้องการ อาทิ กรวยที่ผสมกระดาษและพืชพันธุ์ธรรมชาติ และบีบอัดแน่นเป็นรูปกรวยลำโพง คุณลักษณะเสียงของกรวยวัสดุผสมนี้ ค่อนข้างจะมีความหลากหลาย ขึ้นอยู่กับวัสดุหลักที่ใช้ และวัสดุเสริมที่นำคุณสมบัติเด่นของวัสดุนั้นๆมาใช้ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ